เมื่อเราเริ่มโด่งดังในวงการฟุตบอลหญิงเราก็ต้องควรจะมี signature ท่าดีใจเป็นของตัวเองท่านี้ไม่เอาเดี๋ยวหัวฟาดพื้นหลับคาสนามการดีใจเชิงต่อยมวยเพื่อขู่คู่ต่อสู้หรือจะดึงฟ้าลงสู่ดินก็ไม่เลวเต้นแบบซัมบ้าบราซิลหรือจะกวนตีนวัยรุ่นท้ายซอยดีวะ <laughs> สรุปเอาท่านี้ไปก่อนขี้เกียจเลือก เป้าหมายการทำสัญญาเพื่อเป็นนักเตะบาร์ซ่าไปเล่นคู่กับนักเตะบัลลังดอร์อย่างไอตานาบอมมาติและก็อเล็กเซียปูตันยัสยังคงต้องดำเนินต่อไปนี่ถ้าเชลซีรู้ว่าเราคิดย้ายทีมหนีนี่ไม่งอนเราแย่เลยเหรอวะเราเลือกค่าจ้างรายสัปดาห์สูงสุดที่ 10,000 กว่าปอนด์ต่อสัปดาห์หรือเป็นเงินไทยราวๆ 470,000 กว่าบาทซึ่งในสัญญาต้องระบุ quest สำคัญไว้ว่าเราต้องยิงแฮตทริกให้ได้อันนี้เดี๋ยวตัวเราเก่งหน่อยก็จะทำได้นะจ่ายบอลแบบ fair pass ให้ได้ตามเป้าอันนี้ทำเรื่อยๆเดี๋ยวก็ครบแล้วก็ต้องทำประตูด้วยลูกวอลเล่ถึง2ลูกซึ่งตรงนี้แหละเป็นปัญหาให้ผมขบคิดว่าเราจะต้องทำยังไงกับการยิงลูกวอลเล่วะ <laughs> ทางด้านอัลบี้ผู้จัดการทีมของเราก็บอกมาว่ามีทีมที่เราสามารถจะย้ายทีมไปได้ถึง3ทีมเลยนะตอนนี้ถ้าหากเราสนใจและทำเงื่อนไขต่อจะบ้าเหรออัลบี้เพิ่งเล่นให้เชลซีไม่ถึง2นัดจะให้กูย้ายแล้วมึงก็รีบเกิน <laughs> ซึ่งถ้ามองถึงหลักความจริงแล้วกองหน้าที่ดีจะต้องมีจุดขายให้กับตัวเองซึ่งตอนนี้เรายังหาจุดนั้นไม่เจอนี่ก็คืออีกหนึ่งภารกิจที่เราจะต้องตามหาตัวตนที่แท้จริงของ YUMTEEN ให้ได้ status ทั้งหมดเราก็จะต้องมุ่งเน้น player goal ไปที่ speed ให้ถึง 80 ตามเป้าหมายของเราก่อนทางสาย shooting ผมเลยมาลงที่ finishing และก็ย้ายไปลงที่ค่า volley ให้สูงๆก่อนเลยไม่แน่ใจว่าอัพมาสายนี้แล้วจะเพิ่มโอกาสการยิงลูกวอลเล่มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราจะต้องมาดูกันนะครับ ตัวตนของเราคืออะไรหรือจะเป็นการยิงจุดโทษเรามาลองดูยิงแบบบรูโน่เฟอร์นันด์เข้าต้นไม้ไปเลย <laughs> ยิงบรูโน่ไปทางขวาเข้าต้นไม้อีก มาตรงกลางก็ทำได้ สวยๆเลย ยิงไปทางซ้ายเหมือนเดิมคมสุดๆตรงกลางไม่ใช่ มาซ้ายบรูโน่จัดๆหรือจะเป็นการฝึกยิงไวเราก็ทำได้เอายิงออกเลยโอ้โหลูกที่2มาอย่างเร็วไปทางซ้ายครับสวยงามลูกที่3มายิงเบ้า เราจะต้องเจอสถานการณ์ที่ต้องหลบกองหลังโอ้โหมันเสียบเราอาจารย์เสียบกูแล้วเดี๋ยวเอาคืนนะ ลูกที่2มาครับหลบเข้าไปหลบเราต้องหลบกองหลัง 1-1 เราต้องดวลชนะนะครับนี่กองหน้าที่ดีลูกนี้เอาแล้วลูก3มาเฉย <laughs> เอฟเลย หรือบางคนจะมีตัวตนจากฟรีคิกเราต้องลองดู ไปไหนวะ ร้องอีกที เผื่อจะฟรีคิกดีลูกนี้ไปแล้วครับออกไปเลยนอกสนามพอ หรือบางครั้งเราจะเป็นกองหน้าสาย defense ที่ดีก็ได้กูเริ่มเจอทาง <laughs> เดี๋ยว ขออีกทีเจ๊เลี้ยงเข้ามาเสียบเข้าไปลูกนี้กองหน้าสาย defense เฮ้ยเริ่มเข้าสัจธรรม <laughs> เสียบแรงๆดีว่ะ เตะไป เราเคลียร์ได้มา2คนแล้วเสียบแม่งเลย2คน เป็นไงล่ะ เจอกองหน้าสาย defense มาอีกเหรอไม่เข็ดใช่ไหม2คนกูรวบหมดเลย <laughs> เจ๊ยังไม่เข็ดใช่ไหม ลอง กองหน้าใส่ defense เสียบสกัดทุกหย่อมหญ้า เอเลยเป็นไงล่ะ <laughs> สำหรับ play style ช่องที่ 2 ของเราจะต้องเลือก fair pass เพราะว่าผมจะต้องไปบาร์เซโลนาอันนี้มันมี quest ให้ทำอยู่ เราต้องเอาไปด้วยนะ นัดนี้เราจะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราจะลงเป็นตัวสำรอง CAM นะครับโหเชลซีเราใบแดงด้วยกูโรไลเต้นของเราสถานการณ์เราลงมานี่คือ 11 คน กับ 10 คนนะครับแล้วตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกขึ้นมาแล้วลูกนี้ยิงก็เป็นเปิดก่อนเลยใช่ไหมโหเชลซีของเรานี่ปรับเปลี่ยนแผนกันใหญ่เลยนะครับนอกจากส่งเราลงมาแล้วก็จะส่งเจ๊คนนี้ลงมาด้วยนะครับ มาช่วยกู้สถานการณ์ของทีมเชื่อมบอลจากด้านหลังเอาพยายามนะครับผมตั้ง quest ไว้นะว่าผมอย่าจ่ายบอลพลาดเกิน 5 ครั้งนะครับ เราเป็นนักเตะอาชีพเราห้ามจ่ายบอลพลาดขนาดนั้นนะครับนี่ครับครั้งที่ 2 แล้ว <laughs> เพิ่งบอกตัวเองว่าอย่าพลาด ครั้งที่ 2 เลย เดี๋ยวก่อนเราจ่ายพลาดเราต้องมาแก้เป็นไง โอ้แซมเคอร์ ผมได้เล่นกับแซมเคอร์ครับทุกคน นานๆจะได้เล่นกับแซมเคอร์ เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นรู้สึกขนลุก มาครับลูกนี้เราพักบอลได้โอเคมงขึ้นหลังไป แล้วก็ไปอยู่ตรงกลางนะครับจังหวะนี้แซมเคอร์ออกไปทางปีกนะครับ ให้กับลอเรนซ์ เข้ามาตรงกลางมาแล้วมาที่ผมแล้วเดี๋ยวผมจะทำไงวะแซมเคอร์ไปตรงนู้นดิส่งไปดิแซมเคอร์ตอกกลับมาให้เรานะครับเพื่อให้เราไปต่อแล้วจังหวะนี้ไปต่อไม่ได้ ไปต่อไม่ได้โดนบีบ อู้แมนยูบีบดีเอ้าแล้วลูกนี้มาที่กูเฉยเลยแล้วลูกนี้ตักไปให้กับแซมเคอร์ซัดที่แซมเคอร์โอ้ แซมเคอร์นะครับผมโอ้โหยิงไปเร็วนะครับ ผมส่งให้แซมเคอร์ครับ ดีใจครับเสียงหลงเลยเสียงหลงเลย อู้จังหวะนี้เป็นจังหวะ ตักบอลของผมครับโอ้โห world class ครับลูกนี้เหมือนจังหวะการจ่ายแบบคลาสสิก number 10 เลยนะครับ อู้ เกินปุย มันเกินปุยนี่ขอออกกล้องหน่อย <laughs> อู้ตำนานลงมารู้สึกดีใจ นะครับจังหวะนี้แมนยูขึ้นมา โอ้โหแล้วยิงลูกนี้โอ้ใบไม้ร่วงครับโอ้โหท่านผู้ชม แมนยูยิงลูกใบไม้ร่วงใส่ผมครับโอ้ ยิงโคตรดีเลยเจ๊สวยเจ๊สวยคนนี้คือใครครับ นี่ครับมุมกล้องเชื่อมจิตโอ้โหแล้วลูกนี้ซัดเต็มข้อรอดเต็มแข้งโอ้บอลเสียบคาน มาจังหวะนี้เราขึ้นมาดิเฮ้ย ผมวิ่งทำทางแล้วเนี่ยผมวิ่งทำลายมาไม่ได้วะ เดี๋ยวผมออกข้างก่อนผมออกข้างมาแล้วครับลูกนี้เดี๋ยวผมจะเปิดเข้าไปตรงกลางโอ้โหเปิดแป๊ก <laughs>
But they need to start playing with a bit more energy.
เขินเลย มาแล้ว จ
It's not been a great start.
บนัดแรก ไปกับแมนยู Player Goal เราได้ 1,700 นะครับแล้วก็ Manager Rating บวก 15 Objective เราทำไป 2 นะครับ Personality บวกมา 182 แล้วก็ได้แท่งศักดิ์สิทธิ์มาด้วยนะครับ เอ้ย cutscene อย่างนี้ก็ตัวจริงสิครับโอ้โห นี่ครับทุกคนดูครับ Yumteen ยำตีน <laughs> ชื่อโคตรใหญ่เลย เด่นมากในกระดานนะครับ Yumteen ได้เป็นตัวจริงของฟุตบอลหญิงเชลซีแล้วนะครับ หลังจากฝ่าฟันมานานนะครับโชว์ฟอร์มอย่างสุดยอดนะครับ เป็นสุดยอดนักฟุตบอลหญิงนะ นี่โหถอดแว่น <laughs> หน้าตาโคตรโหด <laughs> นี่ใครอย่ามีเรื่องในสนามนะครับ <laughs> Yumteen เบอร์หนึ่ง โอ้โหน้อง Yumteen ของเราได้ลง เป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงของเชลซีเรียบร้อยแล้วครับมาในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ผู้หญิงนะครับเขาเรียกว่าอะไรวะ Women Champions League อะ เราจะมาเจอกับทีมจากฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ Yumteen ของเราได้รับตำแหน่ง กองหน้าตัวจริงนัดแรกนะครับโอ้โหนี่ match rating เราเป็นอันนี้แล้วกัน <laughs> อะไรก็ไม่รู้เอา 8.5 เนี่ยเอาไปก่อนทำได้อยู่แล้ว เกมขึ้นมาแล้ว ในฐานะตำแหน่งผู้เล่นกองหน้าตัวหลักนะครับผมจะพยายามวิ่งออกฉีกข้างเพื่อมา ประสานงานบอลกับกองกลางทีมเรานะครับแต่ลูกนี้จ่ายมาให้กับผมแล้วลูกนี้ผมซัด เจ๊เปิดเลยเจ๊ไม่ต้องยกมือ เดี๋ยวผมหามุมก่อนมันจะเปิดให้ใครวะเปิดให้กูปะลูกนี้ใครเนี่ยมงไปแล้วโอ้โหตุงตะข่ายครับท่านผู้ชมครับ1-0ครับเชลซีขึ้นนำ ASHE ครับทีมอะไรไม่รู้นะครับผมลืมดู อู้ขอออกกล้องก่อนเจ๊หลบหลบหลบโอเคให้ผมออกกล้อง <laughs> ลูกนี้โอ้โหนี่ จังหวะกระโดดนะครับ cutscene สุดๆนะครับ โอ้โหมง ผู้เล่นของฝั่งทีมฝรั่งเศส มาแล้วจังหวะนี้ผมมาแล้ว หลุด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 เจ๊ชนกูเลยกูไม่ล้มนี่ไปกระแทกเพื่อนมึงก็ได้ <laughs> แก้แค้นมาโอ้โห เดี๋ยวกันนะครับ จังหวะนี้ ทีมจากฝรั่งเศสของบอลดีกันมากเลยครับลูกนี้ผมแย่งได้แล้วครับมาไหมจะหมัดจะมวยไหมมาไหมไม่มีใครกล้าครับเรามาแล้วจังหวะนี้ หลุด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 คนเดียวทำงานวะยิงแม่งเลยแล้วเอ้าหลุดซองเหรอเฮ้ยอะไรวะ <laughs> อะไรวะเดี๋ยวผมดูก่อนผมยิงแรงขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหเจรับจังหวะแรกนะครับแล้วก็บอลกระแทกลงพื้นบอลกิ้งไปโดนหลังเจ๊เจ๊กระเด็นนะครับ แล้วเจ๊ก็มารวบขาเพื่อนอีกทีนะครับ อยากได้บอลมากนะครับ <laughs> มาแล้วจังหวะนี้ ผมยืนในตำแหน่ง position ที่ดีแล้วส่งมาให้ผมนี่ มาผมรออยู่เคาะมาแล้วจังหวะลูกนี้ผม ไม่มีจังหวะยิงครับ ขึ้นมาอีกทีผมอยู่ใน position ที่ดีแล้วผมพลิกพลิกพลิก เกะกะ ใช่ไหมครับลูกนี้ ผมตอกส้นมาครับ ให้กับเจ๊คนหนึ่งขึ้นไปครับไขว้ไปให้เราโอ้โหจูล่ออะไรเทนพลิกเรียบร้อยครับโอ้โห 2-0ครับ นี่แค่29 นาทีเท่านั้นนะครับเราถล่มทีมจากฝรั่งเศสนะครับโอ้โหแล้วนี่ครับงัดแม่ไม้มวยไทยที่ผมสอนไปนะครับ <laughs> จูโร่ไลเทนเอามาใช้เลย ลูกนี้จังหวะนี้ผมตอกส้นเข้ามาให้กับจูโร่ไลเทนนะครับแล้วก็ ซัดจังหวะเดียวครับเข้าสามเหลี่ยมไปสวยๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเพื่อนซีเราในแดนหน้าแล้วนะ ผมรู้จักคนเดียวนะครับภายในทีม ประสานงานกันดีแล้วก็ตั้งการ์ดแม่ไม้มวยไทยที่เราสอนไปนะครับ ผมออกปีกมาทางซ้ายนะครับ ผมต้องฉีกออกมาเล่นนะ อยู่ตรงกลางมันยังไม่สามารถเป็นหน้าตัวเป้าที่ดีได้ฉะนั้นผมต้องฉีกออกมา ฉีกจากซ้ายแล้วก็วิ่งเลาะเข้าในนะครับได้บอลนะจังหวะนี้โอ้โหโอ้โหเจ๊ ลูกนี้เดี๋ยวเฮ้ยผมอยู่จังหวะดีแล้วส่งมาเลยส่งมางี้แล้วผมจะเปิดนะครับลูกนี้เปิดไปไหนเนี่ยกู เกิน มาลูกนี้เพจอ้าวแล้วได้บอลแล้วกูจังหวะนี้ต้องพลิกครับโอ้โหแล้วเตาะหลบไปหนึ่งทีโคตรสวยครับแล้วลูกนี้ต้องมีประตูแล้วเรียบร้อยครับโอ้ย3-0แล้วนี่ครับถ้าดีใจของเราโอ้โหเป็นไง ระดับโลก <laughs> อุตส่าห์กดท่าดีใจมาจังหวะนี้เราเตาะหลบเซนเตอร์แบ็กของฝั่งฝรั่งเศสไปอย่างสุดสวยเลยนะครับ แล้วก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวเข้ามานะครับ โอ้ทำดีจริงๆ YAKKIN ของเราครับ ยิงประตูอีกแล้ว นี่ในตำแหน่งตัวจริงนัดแรกนะครับเรายิงประตูได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็เข้ามาดีอกดีใจนะครับ มานะครับครึ่งหลังเราขึ้นมาที่ YAKKIN นะครับออกมาทางซ้ายนะเราต้องมาเล่น ริมเส้นอย่างนี้นะครับเราถึงจะมีพื้นที่นะ เราจะได้ทำ quest จ่ายบอลสวยๆงามๆให้เพื่อนได้เยอะๆนะครับแล้วเดี๋ยวผม behind enemy line ไปทางขวานะครับ จ่ายมาทางขวาผมมาทางขวาแล้วนี่ครับเปลี่ยนสลับ position แล้วผมก็เปิดเข้าไปให้เพื่อนลูกนี้เจจูโร่อะไรเต้นยิงก็มาแล้ว ตรงกลางเอาไม่ได้ มาโอ้ยผมอยู่ position ดีๆครับผมพลิกไปกระดกไปให้เพื่อนครับแล้ววันเล่แล้วลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห 4-0 เลยครับ เชลซีของเรา ขึ้นนำทีมจากฝรั่งเศสนะครับในฟุตบอล Women แชมเปี้ยนลีกนะครับลูกนี้ดูนะครับ ผมชิปไปนี่แบบจ่ายแบบ classic number 10 นะครับบอกเลย จ่ายโคตรดี ไม่มีใครจ่ายดีกว่าเราแล้วนะครับอวยตัวเอง <laughs> มาลูกนี้ผมแลบมาแล้วจ่ายมาให้ผมครับเดี๋ยวผมจะเปิดโค้งเข้าไปแล้วเตะยัดหน้าไปดีครับเจเข้ามาบังเอาแล้วแซงกูเลยเตะตัดขาแม่งเลย จะมวยไหมมาผมมาทางซ้ายครับ ลูกนี้ รอเจ๊ส่งมาดิเฮ้ยไลเต้นโอเคมาแล้วครับทางซ้าย ผมมีเห็นตรงกลางครับใส่เข้าไปเจ๊ใส่เลยใส่เข้าไปเลย มาลูกนี้เดี๋ยวเราต้องวิ่งตามมาสกัดนะครับบีบพื้นที่แล้วก็แย่งบอลได้ครับโอ้โหกองหน้าที่ดีครับลงมาล้วงข้างล่างแล้วก็โอ้โหนี่ลีลา การกดอย่างนี้คือการจ่าย fair pass นะครับเพื่อจะให้ได้เราจะให้ได้ quest นะครับเพื่อจะไปบาร์เซโลนานะครับผิว <laughs> มึงก็จ่ายยัดกูเกิน มาครับรายขวานี้ ผมหลบมาอีกทีครับพยายามทำ quest นะครับนี่ fair pass จ่ายแบบนี้เยอะๆแล้วเราก็จะได้ประตูไม่เกี่ยวเลยครับลูกนี้มันยิงอยู่คนเดียวกูทำ quest อยู่ <laughs> โอ้โห ถล่มทลายเลยครับ 5-0 นะครับ ประสบความสำเร็จ ลูกนี้ มาคาริโอนะครับอาจจะเป็นเพื่อนเราอีกทีนะครับถ้าเล่นร่วมกันดีๆนะครับก็จะเป็นเพื่อนซีกันนะครับ 5-0 วันนั้นเนี่ยท่านผู้ชมเหนือเลย ตัวจริงนัดแรก อ่ะจบไป เพื่อนๆเริ่มรักนะครับเราเป็นตัวจริงนัดแรกนี่ โชว์ฟอร์มได้อย่างดีเลยนะครับ สุดยอดเลยนักเตะหญิง น้อง YUMTEEN ของเรานะครับ ใครๆก็ไม่กล้านะครับในสนาม <laughs> match rating 10นะครับ goal 1 assist 3โอ้โห จบไปนะครับโอ้โห player goal 2,500นะครับ manager rating บวก 25 แล้วก็ objective สำเร็จถึง 3 เลยนะครับ personality 404 นะครับโอเคฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบฟุตบอลหญิงนะครับมาดูคลายเครียดได้นะครับไม่รู้ว่าดูแล้วคลายเครียดหรือเครียดฝ่าเดิมนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจกดติดตามไว้เลยนะครับของฟุตบอลหญิงมี 8 ตอนนะอย่าลืมมาติดตามกันให้จบด้วยล่ะสนุกแน่นอนหวัดดีจ้ะ